สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนนะครับ ผมมื้อนี้ก็ร้อนซ่าคนบ้าหวยเนาะ ก็นำวิจารณ์เด็ดทีเด็ดมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าคือเก่านะครับ มันนี่ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับ อาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม 2559 นะครับ ก็เริ่มเปิดหัวคู่แรกนะครับแหกหมานนะครับมื้อนี้ก็เป็นการพบกันระหว่าง วันชัยน้อยสิงห์ปากปาน้อยนะครับมื้อนี้จะพบกับศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าครับพิกัด100ปอนด์นะครับ ตามเชิงวันชัยน้อยนี่เป็นมวยจังหวะเตะต่อยหนักแข็งแรงเข้าในปั้มตีดีครับมอนี่นี่กระดูกมวยก็ดีครับเคยตีกับมวยเด็ก ที่สุดยอดคนหนึ่งก็คือคมเพชรเล็กศิษย์สารวัตรเสือมาแล้วนะครับหมอนี่ก็เป็นมวย เตี้ย แต่ว่าเนี่ยเป็นมวยเตี้ยกว่าคู่ชกมื้อนี้สักหน่อยนะครับแต่ว่าได้หนานะครับเว้นน้ำหนักก็ยังดูได้เปรียบอยู่ มื้อนี้เจอกับศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าเป็นมวยจังหวะนะครับมวยนี่ครบเครื่องเข้าในแข็งแรงกล้าแลกกล้าชนบูททรหดฟอร์มนี่กำลังสดแห้งหมอนี่นะครับ มื้อนี้นี่ได้ข่าวว่าเพิ่นมาเก็บตัวอยู่กรุงเทพนะครับมาอยู่ค่ายใหญ่คือกันมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าคู่นี้นะครับดูแล้ววันไซน้อยนี่ชกในเวทของวันชัยน้อยยังดูได้เปรียบนะครับ คู่นี้ก็ให้เล่นไปทางวันชัยน้อยนะครับวันชัยน้อยสิงห์ปากปาน้อยนะครับ มีรุ่น ได้รุ่นได้เสียครับเป็นอยู่ในเวทของเพิ่นนำพร้อมเล่นไปที่วันชัยน้อยนะครับคู่นี้วันชัยน้อยสิงห์ปากปาน้อย แล้วก็มาที่คู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างเหนือเพชรศิษย์ลมหนาวนะครับ จะพบกับแสนธนงสอยิ่งเจริญการช่างนะครับพิกัด121ปอนด์นะครับ ตามเสื่องนี่เหนือเพชรนี่เป็นมวยเตะต่อยรุนแรงครับ เดินส้นตลอดนะครับเป็นมวยไฟเตอร์นะครับหมอนี่เป็น ปั้มตีดีอย่างเดียวแต่ว่าความเป็นมวยนี่ ยังบ่ สู้ทางด้านแสนธนงครับหมอนี่สิเป็นมวยกว่านะครับฝีมือเข้าในจะดีกว่า รูปร่างทรงชกก็ดูเป็นรองแต่ว่า ฝีมือนี่ไฟที่แล้วเตะซ้าย10แข้งก็เข้า10แข้งนะครับหมอนี่เป็น มวยที่ฝีมือดีครับ ก็เคยตีกันมาแล้วเทื่อนึงเนาะมวยคู่นี้ก็ เคยแพ้แสน ธนงมาแล้วเทื่อนึง ดูแล้วก็จังหวะฝีไม้ลายมือก็ น่าจะไปเล่นแสนธนงนะครับสอยิ่งเจริญการช่างนะครับเพราะว่าน่าซื้อหยังก็สิดีกว่านะครับที่ผม มองไว้ ว่าน่าจะไปเล่นที่แสนธนงสอยิ่งเจริญการช่างไว้นะครับมวยคู่นี้ เพราะว่าเพิ่นได้จังหวะฝีมือที่ดีกว่า ก็เล่นแสนทนง ส.ยิ่งเจริญการช่างนะครับคู่นี้ครับ แล้วก็มาที่รองคู่เอกของเฮานะครับก็คือดากี้ลูกมะขามหวานนะครับวันนี้ก็ขวัญใจช่องเจ็ดสีชนะติดต่อกันในช่องเจ็ดสีกันหลายไฟแล้วนะครับ เป็นมวยบู้ทรหดเข้าในเหนียวแน่นหมอนี่นี่เคยเห็นมาตีช่องเจ็ดหลายเทื่อแล้ว เป็นมวยหัวจิตหัวใจดีกล้าแลกกล้าชนนะครับ มื้อนี้นี่เจอมวยเก๋ากระดูกเก๋าแห้งนะครับหมอนี่ยิ้มสยามครับยิ้มสยามแปงกองปาก เป็นมวยเก๋าแห้งคักหมอนี่นี่ กระดูกมวยนี่โอ้ยแข็งโป๊ก เดินขาอย่างเดียวนะครับหมอนี่นี่ มื้อนี้นี่ผมคิดว่าดากี้นี่เจอของแข็งแล้วครับมื้อนี้เจอของแท้แล้วล่ะมื้อนี้ เจอของแล้วบ้านเฮาก็ได้เอิ้นว่าจั่งซั้นครับมื้อนี้ผมคิดว่าน่าที่สู้ยิ้มสยามบ่ได้นะครับ ความเก๋า ซึ่งแม้ว่าดากี้นี่สดมากก็จริงนะครับ แต่ว่ายิ้มสยามเนี่ยเก๋ากว่าหลายนะครับมวยคู่นี้ก็เล่นไปที่ยิ้มสยามนะครับ แปงกองปราบนะครับคู่นี้น่าสิเอาอยู่นะครับในความเก๋านะครับคู่นี้ แล้วก็มาพบกับคู่เอกทางรายการของเราครับ คู่เอกมื้อนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างรณชัยสันติอุบลนะครับ เจอกับบุญชนะนายกเอท่าศาลานะครับคู่นี้รณชัยสันติอุบลต่อให้ปอนด์หนึ่งนะครับรณชัยนี่ประเภทสายจัดจ้านออกได้แม่นยำเหลี่ยมเชิงดีช่วงหลังนี่บ่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแพ้มาตลอดฟอร์มบ่ค่อยดีนะมื้อนี้ แต่ว่ากระดูกมวยนี่ยังดูดีกว่าทางด้านบุญชนะนายกเอท่าศาลานะครับ หมอนี่ก็เป็นมวยสดนะครับ รุ่นเสื้อสามารถช่องเกียรติอยู่ตอนนี้ก็ได้ เป็นมวยกำลังมาแห้งคักอีหลีได้หมอนี่ก็ได้นายบุญชนะนายกเอท่าศาลาก็คู่นี้ก็ให้เข้ารณชัยไว้ก่อนนะครับเราเข้ารณชัยไว้แล้วก็ออกบังกินทางบอลบุญชนะไว้นะครับคู่นี้ก็ได้ แต่ว่าดูฝีไม้ลายมือแล้วคือสิเอารณชัยมาเกิดนะครับวันนี้หรือเพราะว่าเพิ่นแพ้มาหลายไฟแล้วก็คือสิได้เกิดแล้วได้ไว้ทะเบียนแจ้งเกิดกับมื้อนี้ล่ะก็ให้เล่นไว้ที่รณชัยนะครับ สันติอุบลนะครับคู่นี้ แล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์สักหน่อยครับจากหนังสือมวยนะครับ ก็คู่แรกคู่สองครับคู่แรกก็ให้ตามนี่แหละครับตามที่ขีดมานี่แหละครับ มวยนะครับสำหรับมวยเด็ดที่ผมมักมื้อนี้ก็ผมมักยิ้มสยามนะครับ ยิ้มสยามแปงกองปราบนะครับ มวยมื้อนี้ก็มักยิ้มสยาม แล้วก็รณชัยสันติอุบลนะครับฝากให้พี่น้องติดตามเบิ่งนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับก็ขอให้พี่น้องติดตามถึกใจซับสไครบ์ให้กับผมแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านหลายๆนะครับ ที่ติดตามชมครับขอบคุณครับ